ทาสีทาสี ลุยงานทาสี ลุยงานทาสีนะครับ ลุยงานทาสีวันนี้ เหลือด้านใน แดดฮ้อนครับผมเว้ยเนาะ เอาเว้ย ได้ซ้ำนี้กะ อื่นทาต่อ ด้านในยังไม่สมบูรณ์ เหลือข้างบน <laughs> อ่างน้ำเด่น ลุยงานทาสี บริเวณวัด พี่เณรอ้วน กำลังรดน้ำต้นไม้ ต้นอะไรครับเนี่ย ต้นอะไร
ต้นแค ต้นแค
ต้นแค <laughs> นี่พี่เณรอ้วนนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะสึกแล้ว
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เพราะว่าติดรอเยอะ ติดศูนย์เยอะ ต้องรีบไปแก้ก่อนเปิดเทอม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้สึกแล้ว
ก็ต้องรีบไปแก้ก่อนเปิดเทอม ไม่งั้นโดนรีไทร์ บริเวณสร้างกุฏิห้องแถว เจ็ดห้อง อีกนานกว่าจะเสร็จ อย่ามื้ออื่นทาต่อมื้ออื่น นี่ฝนครึมๆ คือฝนที่มาเนี่ย เอาโพด อันนี้พระพุทธรูป ฝีมือเณรอาม <laughs> ทนน้ำ ทนร้อน นี่เณรอาม โดนกักตัว 2 เดือนแล้ว <laughs> กลับยโสธรไม่ได้ จำพรรษานี่แหละ ปีนี้บ่ต้องไปไสดอก พรุ่งนี้ลุยต่อ พรุ่งนี้ลุยต่อ อาบน้ำเตรียมทำวัตรเย็น สวดมนต์ทำวัตรเย็น ไปแล้ว